อืม รู้จัก Time-lapse ไหม
นึกว่าโอ คอเฟ่ไปสายสิญจ
อุ๊ยแม่ แหละ ไม่อร่อยเนี้ย
อะไรอ่ะมันคือไม่อร่อย
มะนาวมะขาม
น้ำมะขาม
หืม
นี่เกรดนี้มองนี่ ห้าเล่มเก้าสิบเก้า
กายแมวอยากได้มีดปังตอเขาไปใช้ข้างบ้านมาคมกริบเลย
นี่ต้องลายนี้ด้วยนะถ้าต้องลายนะถ้า
อันนี้อีกแล้วเลย
ลาย เออ มาให้ดูเฉยๆมันถูกไง
อืม
กินเลยซื้อมาแล้วก็ต้องกิน
เอามาลองเฉยๆเนี่ย
มีดญี่ปุ่น
วิดีโอฟ้าน่าเอาไปใส่กับเพลงที่ถ่ายแบบเนี้ย ก็ไปลง TikTok แต่เพลงเศร้าๆอ่ะ มันก็จะเจอ
อะไร
อันนี้ นี่ไง
ก็
วันว่างเปล่า
time-lapse time-lapse เขาก็ทำอย่างนี้ไงตั้งถ่ายอย่างเงี้ย
ถ้าทำ
เสร็จแล้วเขาก็มาเร่ง
เนี่ยแล้วก็มีแบบมีเด็กมีอะไรนี่วิ่งอย่างเงี้ยมันแบบบรรยากาศมันได้อ่ะแจ๊บ
แล้วเขาก็มาเร่งเร่งให้ความเร็วให้มันในนี่ไงอืม
แล้วซัดเสียงขึ้น เนี่ยจะวิดีโอแบบธรรมชาติ
เมื่อวานกินไส้กรอก
ใช่
เบียร์
มันกินมันต้องเหนื่อยอยู่แล้ว
หิวอยู่แล้ว
ไปเดินตลาดนัดไหมล่ะ
หิวมันยิ่งขึ้น
ฮะ
ตลาดนั้นไหน
มันบอกว่า
นัดไหน
เออนั่นแหละ
มันขึ้นมาถามว่ามีอะไรกินมั่งเมื่อกี้เนี่ย
<chuckles>
ลูก
ทำไมเล่นไม่หนักไม่
ลูกเธอ แม่มีอะไรกินมั่งแล้ว
สบายมันเหี้ยเจี๊ยบพูดไม่ได้
นะ
เหมือนข้าวมัน
เสียงปานฟ้าถล่ม ดินทลายปานแก้วหูจะแตก
เฮ้ย
ลูกไฟสีส้มดวงใหญ่สว่างวาบ
ร้านก็เจอ ตีก็เจอ
โลงศพไม้กลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยติดไฟ
ลำโพงนะคะลำโพง
ส่วนที่เป็นกระบะของรถฉีกขาด
มันไม่มีให้เปิดเลยเขาไม่เปิดเพลง
ราวกับ
เขา
กัน
เป็นเพียงกระดาษบางๆ
เปิดกันจ้า
เช่นเดียวกับส่วนหน้าเก๋งที่พังยับ
ใช่ตรงนี้มันไม่มีมันเขานั่ง
แรงอัดประลัย
ก็เรา
เอา
ที่แผ่ออกไปรอบทิศ
ไม่มีไงเราไม่มีลำโพง
ทำเอาใครหลายคนล้มระเนระนาด
ต่อให้เขามีเขาไม่เปิดก็มานั่งอะสบายสบาย
เศษ
ทำไมอะถ้า
ชิวไม่เหรอ
ชิ้นส่วนของรถ
เราเปิดอะก็จะได้มี
และโลงศพที่ปลิวใส่
แล้วที่ร้านมีลำโพงไหมมี
คนของบุญส่งได้แผลได้เลือดต
ไม่ซื้อเลยเหรอไม่มี
ให้ไปไหนให้แม่ไปไหนอะ
ามๆกัน ส่วนพนักงานกับแฝด
อะไร
ลำโพงบลูทูธฟังอยู่แล้ว
สาว แม้จะล้มลุกคลุกคลาน
ต้องแกง ไอเจี๊ยบก็ไม่ใช้ตัวดีๆขายหมดแล้ว
แต่ปลอดภัยเพราะอยู่ไกลกว่า
ตัวดีๆขายหมดแล้ว
ที่เจ็บหนักสุด
อยู่
ไหนอยู่ไหน
เห็นจะเป็นคนขับรถส่งโรง
อยู่ข้างล่าง หรือได้ชั้น
เนื่องอยู่ใกล้สุด
โอ๊ยไปเอาอันยาวของไอมา
เนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล นอนร้องโอดโอยอยู่ห่างจากรถไม่เกิน
ของไอ้ตั้งเท่าไหร่
ไม่ใช่ไอไอ
สิบเมตร
เป็นหมื่น
มีตัวนั้นแต่อันยาว
เด็กท้ายรถโงศีรษะขึ้นจากท่าหมอบ
น้ำใส
ไม่ใส่
พอหันไปเห็นสภาพลูกพี่
ไม่ใส
เมื่อกี้
ก็หลุดปากลั่น
ดูยังไงมันใส
ลำโพงไอยังอยู่ไหมอันยาวๆ
ลูกพี่ตายแล้ว
ได้ป่ะ
แจ้งตำรวจ
มันไม่ใส
เรียกรถพยาบาลเร็ว
น้ำน้ำใส
อ่ะเดินไปดูดิ
ยังคงเป็นบุญส่งที่มีสติ รีบสั่งการกับลูกน้อง
เถียงเจ้าถิ่นนะวะ
ส่วนตัวเองไม่อยู่เฉย เพ่งมองออกไปรอบตัว
ไม่เห็นเลย
มั่นใจว่าคนที่ทำให้เกิดระเบิด
คราบน้ำมันอ่ะ
โดยการจุดชนวนด้วยมือถือ ต้องเฝ้าดูผลงานอยู่แถวนี้
ไม่เวลาไม่ได้เวลามันพุ่งขึ้นมาน่ะมันใสไงน่ะเวลามันพุ่งขึ้นมาไงมันใสไงนั่นน่ะ
ห่างออกไปราวร้อยเมตรเศษ บนดาดฟ้าตึกสามชั้นหลังหนึ่ง ร้อยโทอัคระ ที่กำลังใช้กล้องส่องทางไกลสบถลั่น
เอาโทรศัพท์ไปจุ่มอะ โทรศัพท์ไปจุ่ม
หลังเห็นผลงานตัวเองกับลูกน้อง
ป้าเคยขาย ที่ทำแบบแบบโอ้
หรือยัง
เขาทำกันอยู่
ไอ้หาบุญส่งไม่เป็นไรเลย
เอาโทรศัพท์ไปจุ่ม กันน้ำไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่ฉลาดเป็นกรด มันไม่ยอมเข้าใกล้รถ มือถือก็ดันขัดข้องทำงานช้ากว่าที่คิด เอาไงต่อดีครับหมวด
ถ้าเราจูนกันอะเราเปิดเพลงรวมกันพร้อมกันสองเครื่อง
สิบเอกพนมเอ่ยเสียงรัว ใช้กล้องส่องทางไกลเช่นกัน
เดี๋ยวมาลอง มันเส้นมันไป
แผนสองเว้ย
เอาเพลงอะไร
สิ้นคำพูด
ครบเนี่ย
ทหารนอกแถวทั้งสองนายก็พากันหายตัวไปจากที่ตรงนั้น กลับไปที่หน้าทัพเทวาค้าวัสดุ
อะไรมาอีก
บรรดาไทยมุงเริ่มก่อตัว
ไหน
ตำรวจกับรถ
อะไรอ่ะ
ไม่เอาเปียกหมดแล้วเนี่ย
พยาบาล ยังมาไม่ถึง
เขาจะมาให้แม่กินนั่นแหละ
บุญส่งไม่เห็นใครที่น่าสงสัย
ไม่เอาหรอกลูก
จึงตรงเข้าคว้าคอเสื้อเด็กท้ายรถส่งโลงศพเข้าหา
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเหยียบแก้วเหยียบอะไรระวังเดินดี
ไหนตัวศูนย์
ร้านปะยางที่พวกเอ็งแวะอยู่ที่ไหน
เอายัง
พี่ชายถามทำไม
เออแม่กดเอง
เด็กหนุ่มพาซื่อ ถามก็ตอบสิวะ ถูกตะคอกด้วยสายตาแข็งกร้าว
เออเว้ย
เด็กท้ายรถจึงลนลานตอบ
ไม่เหมือนน้ำเปิดลำโพงเลยเบาเลยไม่รู้
ถนนวงแหวนรอบสองครับพี่
ใช่เหรอ
ตอบแคบๆหน่อยสิวะ เออ แถวนั้นมีบ่อตกปลาชื่อบ่อสมหวังครับ
เปิด เอ้ยเธอมันเหมือน
มือขวาของนายอนนบปล่อยมือจากเด็กหนุ่ม
เออเห็นป้ามันเหมือนลำโพงเลยเนาะเหมือนมันบอกชื่ออย่างเงี้ยที่เรามาจูน
จากนั้นจึงหันไปทางลูกน้อง ซึ่งยืนอยู่ทางขวามือและชี้ระบุตัว เพราะมีคนเจ็บหลายคน
มันไม่มีพลาสติกแม่เอาเอาหลอดนี่อันนึง
เอ็ง เอ็ง เอ็ง
อันนี้เสียงมันแบบนี้จะกล้องถ้าเสียงแบบนี้มันจะหงาย
ไปกับข้าเร็ว พวกเขาก้าวเข้าหาโฟร์วีลของบุญส่งชโรธรวิ่งเข้าขวาง
ลำโพงหนูก็อยู่นี่เธออยู่นี่ลำโพงแม่อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่เหมือนกัน
พี่ส่งจะไปไหน อันตรายเกินไป
มันกดมิกเหรอ
คุณน้ำรออยู่นี่เถอะครับ
แล้วถ้าแม่กดมิกมันหาย
ได้
ไม่ฉันไปด้วยรับรองจะไม่สร้างปัญหาให้พี่ส่ง
ปะไม่หายหรอกลองกด
อ่าไม่ซื้ออะไรกินเหรอ
บุญส่งเห็น
เอ้า
ซื้อ
สายตาของ
กดแล้วไปหมดนะ
ไม่อะไรเลย
หญิงสาวแล้วหนักใจ
แม่ไม่ซื้ออะไรกินเหรอ
ก็ได้ครับ
ทำไมมันของหนูมันเป็น
ช
แม่เก๋
ตัวโลเลยที่หนูฟังบ่อยๆ
โลธรสมใจ รีบหันไปบอกแฝด
แม่ก็ฟังบ่อยๆ
แม่เก๋
พี่
เออเนี่ยมันจะขึ้นมาเนี่ยแหละ
โน่นเขาเรียกฟังเขาหน่อยเถอะ
พี่ชน กลับไปรอน้ำที่บ้านนะ
ไม่ซื้ออะไรกินเนาะ
ระวังตัวนะน้
ป้า
จะกินอะไรอ่ะ
ก็ป้าถามแม่อะ
ำในรถ ชโลธรนั่งคู่
จะไส้กรอก
ส้มตรงส้มตำอ่ะ
บุญส่งที่เป็นคนขับ
ทำอะไรกินกันอ่ะ
ลูกน้องอีกสามนั่งกระบะหลัง
หอยนางรม อันนั้นทำอะไรกินกัน
ระเบิดต้องถูกยัดใส่โรง
ไปซื้อไปกินนี่
ตอนคนส่งแวะปะยางยางรั่ว
อะไร
น่าจะเป็นแผนพวกมัน
หิวก็เดินไปดิ
คนตีกันที่ดึงความสนใจของคนส่ง
แล้วเสื้อผ้ามาป่ะเนี่ย
ก็ให้ให้มันเดินไป
โรงก็ด้วยครับ
ตัวเอง
ที่รถใช้ไง
ตัวเอง
ก็นั่นแหละแล้วเอามาป่ะ
หญิงสาวรู้จุดประสงค์ความคิดของบุญส่ง
ตังร้อยนึงอ่ะ
และถามอีก
ร้อยนึงซื้ออะไร
แล้วที่คนส่งโรงบอกว่าเป็นนายอาทิตย์ล่ะเป็นคนสั่งเหรอ
ก็ถามหนูไม่ถามใคร
ไป
พี่ส่ง
ไปด้วย
คิดได้หลายอย่างครับ
แม่
ยังไงอะ อย่างแรกถ้าเป็นนายอาทิตย์จริง
จะไปทำไมตัวเปียกมันหมดเดี๋ยวจะไปซื้อให้ไปเล่น
ต้องนับว่าเขาฉลาดมาก
ไปเล่นก่อน
เลย
การบอกชื่อตัวเองตรงๆอาจ
เออไปเถอะไปเล่นก่อน
มันไม่มีอะมันเลือก
ทำให้เราไขว้เขว
อ่ะ
ไม่ได้ตรงเนี้
ดูด
ไม่เชื่อ
ยมันเลือก
ไหม
ว่าเป็นเขาจริง
ไม่ได้
ดูดไหม
อย่างที่สองมีใครบางคนต้องการให้เราเป็นศัตรูกับนายอาทิตย์ครับ สรุปยากจริงๆว่าแต่พี่ส่งคิดว่าจะได้อะไรจากร้านปะยาง
มึงเห็นว่าใจจดใจจ่อก็อยากจะกินอยู่นะ เฮ้ย
หนูก็ไม่ต้องไปทุบหรอก
ยังบอกไม่ได้ครับ แต่อย่างน้อย
ปล่อยเขา
เอาละ
เรา
ไปเถอะ
หมดแล้ว
น่าจะได้รูปค่าหน้าตาของคนที่เอาระเบิดยัดใส่
เออ
เออ
โลง
ลูกอมเปล่าไม่มีเหรอ
เจ้าของร้าน น่าจะจำคนแปลกหน้าที่เข้ามาในร้านได้
ไม่มีปั๊ม ลูกอมแบบลูกอม
อาจต้องใช้นี่ไหม
นี่ไง
ชโรธรว่า
อะไรว่าหยิบน้ำเปล่ามา
ล้วงบาเรตต้าจุดสองสองออกจากกระเป๋าถือชูให้ดู
ไม่มีจ้า ปิดไว้ก่อนเอาไปแช่เย็นมันก็หวานมันก็อร่อยอยู่แหละ
บุญส่ง หันมามองแล้วหลุดปาก
อะไร
น้ำมะขามอ่ะมันอร่อยอยู่
นี่คุณน้ำ
ก็อร่อยอยู่แม่
พกปืนด้วยเหรอครับ
เออ
ฉันเคยบอกแล้วนี่ว่าเล่นปืนมานานพอสมควร
ไปหาดู
ไม่ถ้าเราจะมาแล้วเราจะกินเลยอ่ะ
ก็หอยนางรมมายำดิ
ฝากเอาลูกชิ้นมา
ไม่ใช่
นึกว่าคุณน้ำ
ให้มัน
ถ้าเราจะมาแล้วเรากินเลยเราต้อง
พูดเล่น
ลูกชิ้นไม่มี
มีช้อน
ฉันพูด
หมด
มาด้วย
จริง
แล้ว
เออ
ที่วัดตอนงานศพพี่นาที
แม่มีช้อนมีช้อนแข็งไหมอ่ะ
มีทุกร้านมีกี่ร้านน่ะ
ฉันยังบอกว่า แยกเสียงปืนกับประทัดออก
ไปเดินดูให้มันไป
ผมยอมแล้ว คืนนั้นเกิดเรื่องจริงๆใช่ไหม
มันต้องมีช้อนด้วยไง
ครับ มีคนจะเข้ามาก่อกวนงาน
อะไรสอง
ผมพาคนไปจัดการ
สองเครื่องเลยเหรอ
แต่ถูกมือมีดเล่นงาน
โอ้
ผมเสียคนไปห้า ส่วนมันลอยนวลไปได้
เหมือนน้ำมะม่วงกินอยู่เอาน้ำทะเลมายำ
จนเดี๋ยวนี้ ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นใคร
ไปเรียกแม่วะ
นี่มันเรื่องใหญ่นะเนี่ย ครับ นายเป็นกังวลมาก ถึงไม่อยากให้คุณน้ำกับคุณชนเข้ามารับรู้
ฮะ
น้ำหอยเสียบ
เอาหอยเสียบมาอีก
ฉันดูแลตัวเองได้พี่ส่งไม่ต้องห่วง ขณะนั้น ร้านปะยางจุดหมายปรากฏในระยะสายตา
เอาหอยนี้จะกินไหม
หอยจริง
บุญส่งชะลอความเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก่อนพารถเข้าไปจอดห่างจากร้าน
เดี๋ยวด
ร่วมยี่สิบิเมตร
แล้วแม่หนูก็อยากนี่มันไม่มีน้ำจิ้ม
ไม่มีใครถาม รู้ดีว่ามือขวาของนายอนนบ
แม่มันไม่มีน้ำจิ้ม
ย่อมต้องมีเหตุผล ร้านปะยางที่ว่า
เฮ้ยอย่าไปกิน
อยู่ในห้องแถวชั้นเดียวจำนวนห้าคูหา
รอ เดี๋ยวมันท้องไม่ดีลูก
มีกำแพงล้อมรอบสาม
อืมมันยังไม่ได้
ตัวมันเล็ก
ด้านคือ
ล้างเลยลูกเนี่ย
กินไม่ได้อย่าไปแคะ
ด้านข้าง
ล้างแล้ว
มันนะ
กับด้านหลัง
ล้างล้างแล้ว
ถามแม่ดิ
ส่วนด้านหน้าเปิดโล่ง
จะกินยังไง
ทำเป็นที่จอดรถ ถัดออกไปทั้งซ้ายและขวา
ฮะ
เป็นที่รกร้าง ห่างออกไปอีกราว
หนูยัง
อยากกิน
ห้าสิบเมตร
เฮ้ยจะกินไม่ได้
จึงเป็นบ่อตกปลากว้าง
อีโป๊ะ
เวลานั้นร้านปะยางซึ่งอยู่คูหาแรก
อ้วน
เอาแม่ก่อน
ยังเปิดอยู่ ถัดไปอีกสองห้อง
แม่ซื้อไส้กรอกมาลูกชิ้นมาหรือไม่ลูกชิ้นน้ำจิ้มลูกชิ้น
ประตูม้วนปิดสนิท เหลือสองห้องสุดท้ายยังคงปิด หนึ่งเป็นร้าน
แม่
มากับ
ตัดผม
มากับไอ้พวกนี้นะ
อีกหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ถ้าไม่มีเงินอย่ามาอย่าไปไหน
มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการหลายคน ที่ระยะประมาณสิบเมตร
เรื่องกินเป็นใหญ่อ่ะ
บุญส่งหยุดเดินหันมองไปรอบตัว รถราวิ่งขวักไขว่อีกฟากของถนน มีบ้านเรือนตั้งประปราย โดยเป็นที่ว่างเปล่าเสียมาก สายตาของเขาวกกลับมายังร้านปะยาง ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆให้เห็น ลูกน้องคนหนึ่งถูกเรียก เอ็งมานี่ ครับพี่ทรง เขาไปดูข้างในระวังตัวด้วย ครับ ลูกน้องคนแรกผละไป อีกคนถูกชี้ เอ็งไปดูข้างหลัง อย่าประมาท ครับพี่ทรง คนที่สองตามคนแรกไปติดๆ บนทางเท้าตรงนั้นเหลือบุญส่ง
เหนือเพลงจะเกลียดอะไรมันตีกัน
ฮะ
ชโลธรกับลูกน้องอีกเพียงคนเดียว ลูกน้องคนแรกเข้าไปในร้านปะยางที่ดูเงียบเชียบ คนที่สองหายเข้าไปในช่องว่างข้างกำแพง มือขวานายอนบกราดตามองไปรอบตัวอีกครั้ง พลันนั้นเอง สังหรณ์บางอย่าง
ผมบอกแล้วแม่
ไม่โทรหายายกุ้งเหรอ
นำพาสายตาของเขาพุ่งไปที่ร้านตัดผม
นะ